โอ้ <laughs> ใครจะไปดูนะ
ก็เรานี่ไง
โอ้
คิดซะว่าเป็นน้ำค้าง
<laughs>
เป็นหมอก
หมอก
ไปเร็ว
โอ้รถหายไปแล้วเว้ย
รถมาแล้ว
โอ้โห โอ้ สิบล้อนี่หว่า โอ้โห รถข้างหลังเลย โอ้ my god หมอกหรือควัน โอ้ ไอ้นึงระวังรถเด้อมองไม่เห็นเลย มุดตึ๊บ โอ้ มีหน้ามันบอกให้เอาหมวกกันน็อกมา <laughs>
เอาแม่ใส่เออแกเอาไหม
กูมีแมสอยู่มาเถอะ มีเครื่องบินอีกเหรอ แห่งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ภู
ถ้ำผา ถ้ำผาถ้ำผาหอน
เหรอ โอ้นี่เอาเครื่องบินไปไว้ข้างบนยอดเขาเลยอะ ดูดิ อะ เดี๋ยวไว้มาครั้งหน้าเราค่อยมา adventure พวกนี้อะ
นี่ไงเพื่อน
ว้าว ครั้งนี้เราเขาใช้ให้เรามาถ่ายรูป เอาโคลนโปะตัวมันก็จะได้ไม่ร้อนนะ
ใช่
มันฉลาดนะ โอ้ข้างหน้านี่แก๊งงัวข้างหลังแก๊งควาย เออกูรู้แล้ว หนึ่งถามทางมันดิ
ทำทางไหน
ถามทางวัวดิ
โอ้
ถ้ำบูลากูลสามไปทางไหนมึงจอดถามมันอ๋อมันพยักหน้านะมึงทำไปเล่นไปนะ อ่า โอ้ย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 ไม่หลบกันเลย
ตาม ต้นนะ มันสะพายหรือเปล่า
มันคาบหรือมันทำอะไรวะ
สะพาย
โอ้ยรถจะชนมานิดนึงอย่าเพิ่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 งแซง คอมันติดอะไรวะ
อ๋อเขาใส่กันไว้
มันไปขวิดเขามั้ง
เออวัวท้อง
อ๋อเหรอ
มันท้องแก่แล้วน่ะ
อ๋อหมูเออวัวท้องใส่กันไว้เหรอ
ต้องกัน พักเที่ยง
พักเที่ยงก็ออกมากินข้าวกันไอยกมันเล่าให้ฟังอยู่
ธรรมะธรรมชาติ
<laughs> โอ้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  เฮ้ยระวังเด้อ นี่อะไร
แหล่งท่องเที่ยว ตาดห้วยซาน เออ
เป็นยังไงวะตา
อนุรักษ์ธรรมชาติ
เข้าไปดูไหม ไปดูดิเฮ้ยมันมีน้ำไหม ขี่ไปดูก็ได้ เฮ้ย
เดี๋ยว
ตรงนี้มันไอ้นี่นี่หว่า
อันนี้บูรกูลสามเข้าไปข้างในเนี่ย
เอออ่างสวรรค์ไปบูรกูลสามก่อน เคยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจำได้เนี่ยมันจะมีชาวเข้าอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ ตาดห้วยซานนะไปบูรกูลสามก่อน
โอ้ดู ไฟ
อะไรอ่ะ
ต่อไฟ ทำเลย เสริมหล่อก่อนไหม
เอาทางไหนวะ
เสริมหล่อก่อน
ทางนู้น อะไรนะ
เสริมหล่อก่อนเข้าถ้ำไหม
โอ้ เมียเสริมอีกเหรอ โอ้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 
เอาตังค์
เท่าไหร่วะ ท่านละหนึ่งหมื่นกีบอ่ะ
เวลาจ่ายตังค์ถามถามราคาปุ๊บเนี่ยถ้า ถามราคาเราเราจับยื่นหยิบนับยื่นให้เลยอ่ะอย่างนั้นเขาเขาจะไม่ ถ้าทำแบบงงๆอ่ะเขาจะอึกอักอึกอักแล้วก็เรียบร้อยโดนชาร์จ มันมีแค่นี้เหรอ
ไม่รู้ก็ลองมาดู เท่าไหร่ คนละหมื่น
ก็ เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบบาท
ต่อคนเหรอ ต่อคนเหรอ
คนละคนละยี่สิบ เอากระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยมันมีถ้ำด้วยนี่
อืมเขาเดินเดินเข้าไปข้างใน
เดินเข้าไปเหรอ
ใช่
ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้เออนี่ก็ได้ปะ อืม
มีกดแชร์แค่เลย
ถ่ายทันไหม ฝรั่งแต่ฝรั่ง
กล้องแก้ถ่ายผมจะถ่ายแต่ผู้หญิง <laughs> แล้วแล้วพี่หยกเห็นแล้วก็โอ้โหแกขนาดนี้เลย
โหวะ นี่มึงถ่ายป้ายนี่ก็มา ตรงกลางนี่มาตรงนี้ดิ
ไม่ได้ต้องตรงกลาง
เนี่ยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมันถูกกว่าตรงนู้นว่ะ
นะ
ถูกกว่าไหม
แพงกว่า
เหรอ ถ่ายเรือให้หน่อยซื้อโค้กกินคนละขวดไหม
ยัง
กูหิวน้ำ
ไม่อยู่แกก็ซื้อเลย
เงินกูพอไหมล่ะ
ฮะ
เดี๋ยว เออพอนี่หว่า ฮะ เอาโค้กแล้วน้ำเปล่าดีวะ
ก็มีเท่ากันนี่หว่า เอาจ่ายแบงค์เลย
แบงค์ไหนแบงค์เนี่ย
จ่ายแบงค์เดี๋ยวให้เขาทอนเอา มีไม่พออันนี้ แก้วเหรอ
เบยลาว
จะหรือจะซัดเบียร์เลย
อืมเอาเป๊ปซี่ก่อนดีกว่า
เอาดิ
ไม่เอาอ่ะ
อืม เท่าไหร่ ที่พันอ่ะ
น้ำตรงนี้แม่งยังใสเลยออกมาจากท่อเนี่ย ฮะ
อันนั้นท่อ ท่อร้านอาหารน่ะ
สวยงามมาก ฝรั่งชอบมากไงแบบนั้น ทางนี้มันไกลอะเนาะ
อืม
คนน้อย ปลา โอ้ น้ำใสว่ะเห็นปลาเลย
อืม
โอ้ปลาเยอะว่ะ โอ้ไม่ไปเล่นตรงนู้นน่ะมันเล่นตรงนี้ดีกว่า
อะไร
นอนแช่กินเบียร์เนี่ยเนาะ ฮะ
นู่นข้างในนู่นมันเดินไปดูข้างใน
พวกอย่างเงี้ยนอนแช่กินเบียร์ก็พอแล้ว ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนี่ ชักเริ่มอากาศเริ่มชื้นนะ
อืม
นี่ช่วงไปเป็นช่วงปลายหน้าฝนนี่ จะเขียวไปหมดเลยเนาะ
ใช่
สุดๆนะเดี๋ยว
ไป ถ้าเที่ยวจริงๆไปหน้าฝนมันกำลังดี
จะเป็นหน้าฝนเลยก็อันตรายนะ
ไม่ได้ดิเขา
บางที่มันปิดใช่ไหม
ใช่
หนึ่งท้ายสะพานเนี่ย
แปดสิบเมตร
ขึ้นมาทางนี้
นะ
ขึ้นมาทางนี้
ขึ้นได้ไปวะล่ะ
มันเป็นอะไรวะวิวพอยต์
ชมวิว
โอ้กูไม่มีไม่ได้แบกเป้กูก็สบายกูขึ้นได้ เดี๋ยวค่อยไปถ้ำไง ไม่ค่อยเหนื่อย หนึ่งมึงไหวแน่นะ มึงจะพักไหม
โอ้เดินขึ้นมาแค่นี้นะจ๊ะหยุดพัก
<laughs> กูเห็นใจมึงนะเนี่ย เฮ้ย กูไม่มีเป้ไหมกูเริ่มเหนื่อยวะ เฮ้ยรอกูด้วย
แต่ถ้าปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องใส่ ใส่รองเท้าผ้าใบ
หนึ่ง เดินลงมานี่กันแป๊บ
ใช่ไหม
อ๋อ มึงมีเชือกนี่หว่าแป๊บแป๊บ กูเหนื่อย
ถ้าลื่นปึ๊ดเนี่ย ไม่ต้องผิด
ก็ไม่ต้องเบรก
นี่อ่ะ
มันไปวีวอยตรงไหนวะ
ความเหนื่อยมันก็ย่อมได้ความสวย
ไหนวะ
ตามมา
มันจะวิวพอยต์ตรงไหนวะ
ทำเหนื่อยทีเดียวพักทีเดียว
เฮ้ย ขึ้นมาอย่างนั้นเลยเหรอ ไป มึงขึ้นไปรอกูตรงนั้นก่อน ที่นี่มีอะไร
ไปนั่งพักบนเลย
เออ
นี่นั่งพัก
น่าจะเอาลงอีกทางเปล่าวะ
ใช่ใช่
หาเรื่อง
เอาสักลูก แก้เหนื่อย
เดี๋ยว
หายเหนื่อยแล้วไปลง
ตรงนู้นเป็นอะไรวะ
นะ
อ่างสวรรค์นู่นน่ะ
อ่างสวรรค์หรือ รีสอร์ท
อ่างสวรรค์ รีสอร์ทอ่างสวรรค์
เหรอ
แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นบูลากูลสาม
ใช่
แต่ว่า อย่าเพิ่งลงได้ไหม
ลงเลย
<laughs> ไม่ใจร้ายกูเห
ลงไปถึงเราก็หายเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย ฝาปิดเลนส์อยู่ที่มึงเนาะ เอาใส่กระเป๋าไว้ดิ เออ แต่ว่ามันโดนฝุ่นไม่ได้เลยนะเนี้ย ไม่แต่ถ่ายใน เอาเลนส์นี้ถ่ายในถ้ำให้หน่อย ถ่ายบริเวณเนี้ยมึงไล่ถ่ายเลย
ไหนเนี่ย
ถ่ายสแกนไปเลย หนึ่ง เออ ปรับให้กว้างสุดนะ ถ่ายออโต้ไปเลยนะ ไม่ต้องปรับไอ้นี่ ดูดิ แล้วก็มีภาษาลาวเขียนไว้ตามฝาผนังด้วยนะ ว่าเป็นอะไรนะ อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ใช่อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำ
อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าช่วงที่มีน้ำนี่ โอ้โห น่าจะสวยนะข้างในอะ
น่าจะถ้ามีน้ำก็น่าจะเป็นหน้าฝน
แต่ก็ไม่แนะนำอีก ให้ดีก็เอา ให้
ปลายฝนนะปลายฝนได้
ให้น้องๆพื้นที่เนาะ พามา ถ้าอยากมา
มันก็น่าก็จะมีไกด์พาเที่ยวอยู่
ใช่ น้องพื้นที่ก็ ถ้าไกด์นำเที่ยวก็เป็นน้องชายของหยกก็ได้ หยกเป็นแอดมินของเที่ยวไปไทยลาวอ่ะ กลุ่มเที่ยวไปไทยลาวอ่ะ เป็นน้องชายของหยกเลย อันนั้นก็รับทำทัวร์ เป็นไกด์นำเที่ยวเนาะ ชื่อร้านอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ ฮะ
อ่าอะไร
อะไรวะ เดี๋ยวขึ้นไว้ ขึ้นตัวหนังสือไว้ที่คลิปวิดีโอเนาะ เพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไอ้นี่นี่รูอะไรวะ
ไหน
นี่
โอ้ รูน้ำไหลหรือเปล่า
อืม
ผมถ่ายไปแล้วอืม
เออแล้วก็ไปข้างในออกมาข้างนอก เพราะเลนตะกี้มันแคบกว่านี่นี่ นี่รูอะไรนี่
ไหนป่องป่อง
ถ่ายดิ
อ๋อ
น้ำเนี่ย ถ่ายดิ เห็นไหม
เห็นไป โก้โก้
ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวลงตอนลงค่อยเจอกันอีกทีนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ไหวเสียวครับ
อ่ะเปลี่ยนเลน
เสียวอีหลี
เอาอะไรมาติด
ติดไหมเอามา กูก็ระแวงบ้า อย่าลืมหันหลังเด้อ มือสั่นครับพี่น้อง
ติดกลัวกลัวใจไม่กล้า
ถึงแล้ว ถึงข้างล่างแล้ว ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อย
ข้างในนี้คือ
อะไร
ข้างในนี้คือสวยกว่าอีก
เออวะ แล้วเราขึ้นไปข้างบนทำไมวะ
เอาเราเอาเราขึ้นไปชมวิวก็ดูป้ายดิเนี่ยเอาล่ะ
<laughs> อัน
เนี่ย
อันนี้บอกสามสิบเมตร
เขา
อันนี้บอกแปดสิบเมตร
ใช่ทางชันด้วยแต่อันนี้มันทางทางลาด
อ่า
ชีวิตลูกผู้ชาย
ออกไปใช้ซะ ใช่ไหม ใช้ชีวิต ให้ชีวิตมันใช้กลับ <laughs>
เนี่ยนั่งอยู่แต่กับเก้าอี้มาหลายปีอะเดินมั่งก็ดี
เออ ถ้าไปลาวทางใต้นี่น่าจะมันกว่านี้ว่ะ
<laughs>
ขึ้นนี่เหมือนกันว่ะ เฮ้ยสามสิบเมตร
สามสิบเมตรเอง แปดสิบเรายังวิ่งขึ้นได้เลย สลับ สลับเลนไหม
ฮะ
สลับเลนไหม
สลับเลนอะไรวะ
หรือว่าเดินขึ้นไปก่อนแล้วค่อยถ่าย
เดินขึ้นไปเลย เพราะว่าที่อย่างงี้มันใช้เลนกว้างอยู่แล้วเนาะ เราไปเขาหน่อย
ฝรั่งอืม อืม
ฮัลโหลสบายดี
ฮัลโหล
<laughs> เปล่าไอไทยแลนด์ <laughs> สวัสดี
Ah, สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับโอ้โหพูดไทยได้ด้วย
It's the only word I know.
<laughs> บายบาย บาย
มากเลยนะ
หมายถึงอะไรมันมันแคบเหรอ
ใช่ มันเป็นช่องแคบคนลงไปได้อยู่
แล้วเป้ล่ะ
เอ้ยลงไปไม่ได้
เหรอ โอ้ยเราก็ไม่ปีนลงไปหรอก
เอาแกไม่ลงมาดูก่อนหรือ
ดู ไหน
เนี่ย
โอ้ ไม่ได้หรอกมันมืดเกิน
เนี่ย ลงไปนี่แล้วก็ลงไปนี่
วีว่าแต่เขาปีนขึ้นไปข้างบนเนาะ ไป หนึ่ง
มันจะเป็นโค้งหรือเปล่าข้างล่าง
ไม่รู้ มันจะลงไหมล่ะ
ฮะ
จะลงเหรอ
ก็ดูติดเลย
<laughs> ไป มีฝรั่งขึ้นมา ชาวเขาตรงนั้นนะ
โอ้มันไปแล้วอันนั้นอันนั้นมันต้องไปตอนเช้า
เฮ้ยเขาถ่ายรูปอยู่
ต้องเอากล้องมาไว้ถ่ายไหมเนี่ย
อ่ะ
กล้อง
เดี๋ยวไปถึงนั่นก่อนเฮ้ยตรงนี้เราถ่ายหมดแล้ว
อืม ฮัลโหล
เขาไม่ค่อยจะคุยกับเราเลย
เพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเขาไม่คุยหรอกท่านไอ้พวกนักท่องเที่ยว แค่เขายิ้มให้ก็ดีแล้ว
โอ้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วไปเลย โอ้ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วเนาะ อืม ฝรั่งเยอะมากเลย ฮะ เออนี่ เออตรงนี้เนี่ยท้ายเนี่ยกำลังดีเดินเล่นได้
ข้างล่างเลยนะ
อืมนั่งแช่เท้านะ ตามสไตล์เรา จะพอเปล่าคนละกระป๋องจะพอเปล่า เออล้างไม้ล้างมือ นะสดชื่นไหม เฮ้ย ผมเหนียวไปหมดแล้ว ลุยฝุ่นมาเนาะ อ่าโดโดโด โอ้ตรงนู้นเขาทำอะไรวะ ได้บรรยากาศ จิบเบียร์ เย็นๆ เท้าแช่น้ำ